นี่นะครับ
ดึงไว้ยัง มันยังเอาเลย
พิกัดสายที่10หนองไม้งามนะครับ ตาชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่ออุ่น
กระท่อมตาอุ่นเนาะ ตาอุ่นมากตานอนอยู่ในกระท่อมนะครับนี่
นอนในท่อมละ
พอดี เขามันติดซาเล้งเนาะตาเนาะ โอ้โหดูอะ ตาบอกเขาว่าไงนะบอก นะ ตาบอกช้างว่าไงนะ
ผมว่าอย่าทำเลยลูกหลานไม่มีที่นอน
เออ
ใครยังพังเลยพึ่ง
จากนั้นก็หึ่มเลยใช่ไหม
เลย
<laughs> ดันเลย
แต่เช้านี้แล้วก่อนความนี้ก็แทงทางสีนั่นบ่น่ะ ลงไป
โอ
ทับซาเล้งทับ้ผม
แทงตรงนี้แล้วก็ผลักไปนู่นเลย
ครับ วันหลังมัน
ตาก็นอนอยู่ในนี่นะ
นี่แหละ
โอ้ย
สังกะสีผมคิดสังกะสีออก
โอ้
จุบสลิงครับ บ่มจุบสลิงตาก็
โหดูมันนี่เลยเนาะโอ้ดูอ่ะ
มันจุบสลิงตาก็
ก็ลา
โอ้ดูนะครับนี่
เจ็บตรงซาเล้งเจ็บตรงทาง
เนี่ยในที่ตานอนนะครับนี่ ดีอะไอ้ถังค้ำไว้แล้วก็ซาเล้งค้ำไว้
พังพังทะเลทะเลอยู่นี่นะ
เออครับ ปกติตานอนอยู่นี่ใช่ไหม
นี่ละ
โอ้
ทั้งสีทั้งยังมันมียังมันเหยียบหมด
ครับเหยียบแตกหมดเลยนั่น